แก้วครับผม
ลาลุงแก้ว
ครับผม
กะละแมรัวข้าวค่ะ ทุ่งนามอนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
อันนี้ของดัง
ค่ะค่ะได้ เค บี โอ ค่ะ
สวัสดีครับ
ของประดิษฐ์นะ
ได้ก่อนนะคะท่าน
ครับ
ได้ได้ได้เอา
การท่องเที่ยวผมกราบเรียนว่าปทุมธานีเป็นเมืองที่มีการปักหลักฐานหรือบันทึกประวัติศาสตร์มามากกว่าสองร้อยปี ในช่วง กลางอยุธยาเราสมมติว่าถ้าเรามองในแง่ของราชการเองเนี่ย เวลาเราทำเป้าหมายแล้วเป้าหมายเราจะแบบต้องชนะนะแต่เราบอกว่าถ้าเกิดเรามองภาคเอกชนเนี่ย เป้าหมายเราจะต้องสูงไว้เพื่อ
ตลอดสายน้ำนั้นเนี่ยถูกขายขึ้นไป ในเวทีระดับสากล ในเวทีระดับภูมิภาคที่เห็นได้ชัด เพราะถ้าหากต่างแต่ละจังหวัดต่างคนก็ต่างขายความเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาของตัวท่าน
ก็คิดว่าคน คนที่ต้องการท่องเที่ยวในในณวันนี้และในอนาคตเนี่ยเขายังต้องการที่จะหาอะไรที่
กลับเรียนว่าตั้งแต่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ผมเห็น ปทุมธานีมีของดีมากมายนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากซึ่งกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวเป็นสิบล้านคนแต่นักท่องเที่ยวปทุมธานีที่เข้ามาเนี่ยประมาณปีละแปดแสนคน เราก็อยากจะวางเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นแล้วก็ให้มากขึ้นซึ่งผมได้คุยกับท่องเที่ยวกีฬาแล้วก็หลายๆภาคส่วนบอกว่าขอเป็นสองล้านคนในประมาณสองหรือสามปีข้างหน้าและอยากจะทำให้ได้สิ่งที่เราจะต้อง ผลักดันก็คือการจะเป็นเมืองน่าเที่ยวเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีสามอย่างก็คือว่าหนึ่งก็คือความสะอาด สองคือความสะดวก สามคือความปลอดภัยเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องทุกคนว่า เรามีขยะเรามีอะไรมากมายช่วยกันเก็บให้เป็นระเบียบแล้วท้องถิ่นของเราช่วยกันเก็บแล้วเอาไปทำลายอย่างถูก สุขอนามัยอย่างนั้นเราพอใจตอนนี้ตัวจังหวัดเองเรากำลังจัดระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้า ขยะ หรือว่าอะไรที่รกๆข้างทางที่ต้นมงต้นไม้ที่ไม่ได้ตัดข้างทางตอนนี้เราพยายามให้ส่วนราชการทุกส่วนเข้าไปช่วยกันดู เราเก็บผักตบจะเห็นว่าสายน้ำเจ้าพระยาตอนนี้ผักตบหรืออะไรที่เป็นสวะลอยมานี่น้อยนะฮะเราพยายามจะเก็บตลอดเวลานะครับนี่เรื่องความสะอาดความสะดวกเรามองเรื่องการคมนาคม จุดไหนที่ เราอยากจะเอาคนขึ้นฝั่งหรือเอาท่องเที่ยวลงไปเนี่ยจะต้องมีที่จอดรถมีร้านค้าไม่แออัดแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้มีโควิดยังอยู่ นะครับการดำเนินการอะไรก็ตามต้องมีปริมาณคนจำกัดต้องมีมาตรการโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการของสาธารณสุข นะครับและความปลอดภัยเราพยายามจะเพิ่มแสงไฟ ให้ทุกคนสามารถเดินริมน้ำได้หรือเดินอะไรได้ด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตรงไหนที่จุดมืดๆเราก็จะเติม แม้แต่ตอนนี้ ทางหลวงก็มาช่วยผมเยอะนะฮะที่เป็นหลุมเป็นบ่อถนนเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าหลายจุดในปทุมธานีทางหลวงเข้ามากบแล้วแล้วหรือรื้อใหม่อะไรเงี้ยนั่นก็คือเราพยายามจะทำสามอย่างเพราะต้องฝากพี่น้องกับประชาชนด้วยว่าให้ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันทำความสะอาดทำความสะดวกสร้างความสะดวกแล้วถ้ามีนักท่องเที่ยวมากจริงๆต้องเป็นธรรมต่อนักท่องเที่ยว ไม่ใช่ว่าวันนี้ขึ้นราคาไอ้นู่นไอ้นี่ทุกอย่างจะต้องมีความเป็นธรรมหมด แล้วช่วยเป็นหูเป็นตาอะไรที่มันไม่ปลอดภัยแสงไฟไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อช่วยบอกจังหวัดครับจังหวัดจะเข้าไปดูแลครับ